ชีวิตไม่พอกับตัณหา เวลาไม่พอกับความต้องการ ที่พักครั้งสุดท้ายของชีวิต ก็คือ ป่าช้า หรือเมรุเผาศพ อันทรัพย์สินถิ่นฐานทั้งบ้านช่อง อีกเงินทองไร่นามหาศาล เป็นสมบัติของตัวได้ชั่วกาล จะต้องผ่านจากกันเมื่อวันตาย ส่วนความดีมีศีลสัตย์ สมบัติแท้ถึงตัวแก่กายดับมิลับหาย ยังสถิตติดแน่นแทนร่างกาย แม้ตัวตายชื่อยังอยู่ ชื่อชูเอ่ยแม้ตัวตายชื่อยังอยู่คู่ฟ้าดิน เพราะฉะนั้นเราเกิดมาเราก็ไม่ควรประมาท ไม่ควรหลง กินสูบเดิมเสพ หรือลาภยศสรรเสริญนะซึ่งเป็นอนิจจังเป็นของไม่เที่ยง แต่สิ่งที่เที่ยงแท้ถาวร ก็คือบุญกับบาปนี่แหละ กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกก็ย่อมเป็นไปตามกรรมดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่การทำตัว ถ้าเรา ทำชั่วทำบาปนะ บาปก็จะติดตัวเราไปทั้งชาตินี้และชาติหน้าแต่ถ้าเราทำบุญทำกุศลทำความดี รักษาศีลปฏิบัติธรรมนะเราก็จะมีอริยทรัพย์ มีบุญมี ความดี เป็น ทรัพย์แท้ๆเป็นทรัพย์ภายใน ที่จะติดตัวเราไปทั้งชาตินี้และชาติหน้า ทรัพย์สมบัติวัตถุเข้าของเงินทองไม่สามารถติดตัวเราไปได้ มีแต่บุญ มีแต่อริยทรัพย์ ถ้าเราทำดีเราก็มีบุญติดตัวไปแต่ถ้าเราทำชั่วเราก็มีบาปติดตัวไป บุญจะนำความสุขมาให้ ส่วนบาปก็จะนำความทุกข์มาให้ เราก็ไม่ควรประมาท ชีวิตนี้น้อยนักสั้นนัก เราควรจะสั่งสม คุณงามความดีให้มากๆก่อนที่ชีวิตจะหาไม่เกิดมาทั้งทีเราก็ต้องเอาดีให้ได้ จะตายทั้งที เราก็ต้อง ฝากเดียวไว้พจประกาศสอนที่กุญชรนั้นปลดปลงโททนเสน่ห์คงสำคัญหมายในการมีนรชาติวางวายมะลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา